สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันพุธที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ราคาทองคำสปอตเมื่อคืนปรับตัวเพิ่มขึ้น แล้วก็เห็นปรับตัวเพิ่มขึ้นตั้งแต่ช่วงกลางวันนะคะการลงทุนเริ่มเข้าซื้อทองคำหลังจากที่ปรับตัวลงแรง เมื่อวานสหรัฐอเมริกาเปิดเผยตัวเลขยอดค้าปลีกเดือนพฤษภาคมออกมาลดลง ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเป็นการปรับตัวลงครั้งแรกในรอบ ห้า เดือนนะคะ เศรษฐกิจของอเมริกาถูกขับเคลื่อนจากการใช้จ่ายมันตัวเลขยอดค้าปลีกสำคัญ สำหรับการประชุมเฟด ที่เราทราบผลตอนตีหนึ่งของเมื่อคืนที่ผ่านมา เฟดก็มีมติปรับขึ้นดอกเบี้ยนโยบาย ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ มาอยู่ที่ระดับ หนึ่งจุดห้า ถึง หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นไปตามที่ประเมินไว้ แล้วก็เป็นการปรับขึ้นดอกเบี้ยครั้งใหญ่ที่สุดในรอบ ยี่สิบแปด ปี ราคาทองคำก็มีการย่อตัวลงนะคะ ตอนประมาณสักตีหนึ่งก็ลงมาประมาณหลุด หนึ่งพันแปดร้อยสิบ ลงมาเล็กน้อย หลังจากนั้นก็เริ่มมีแรงซื้อกลับเข้ามานะคะ ในช่วงตีหนึ่งครึ่งหลังจากการแถลงของประธานเฟดก็บอกว่าก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องคิดว่าเฟดจะต้องขึ้น ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งนะคะ การประชุมครั้งหน้าก็อาจจะขึ้น ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ นะคะ ตรงนี้อาจจะทำให้นักลงทุนสบายใจนิดหนึ่ง แล้วก็มีแรงซื้อกลับเข้ามา ในส่วนของเอ่อตัวเลขประมาณการเศรษฐกิจนะคะเอ่อมีการปรับลด จี ดี พี ลดลงด้วยนะคะ สำหรับปีนี้ ของอเมริกาก็ปรับลดลงเหลือ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากที่ประมาณการตอนเดือนมีนาคม สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนอัตราดอกเบี้ยนโยบายของเฟดสิ้นปีนะคะ ตอนเดือนมีนาคมบอกว่าจะอยู่ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ถึง สองเปอร์เซ็นต์ ล่าสุดนะคะ ประเมินว่า สิ้นปีอาจจะอยู่ถึง สามจุดสองห้า ถึง สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ถือว่าต้องบอกว่าอาจจะเห็นปรับเพิ่มขึ้นนะคะ แต่ก็ ต่ำกว่าที่ตลาดประเมินไว้นะคะ เพราะเมื่อวานที่ที่เรียนไว้ตลาดประเมินว่าอุ้ยอาจจะขึ้นถึง สามจุดห้า ถึง สามจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ สิ้นปีนี้เราอาจจะเห็นดอกเบี้ยนโยบายขนาดนั้น อันนี้ก็ก็ถือว่า ต่ำกว่าที่ตลาดประเมินไว้ นักลงทุนก็อาจจะสบายใจนิดหน่อย นะคะ สังเกตบอนด์ยิลด์ สิบ ปีเริ่มปรับตัวลดลงจาก สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในวันอังคารก็ เมื่อวานก็เหลือประมาณสัก สามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็จะใกล้เคียงกับอัตราดอกเบี้ยนโยบายของของเฟดที่เฟดประมาณการไว้ ส่วนกองทุน เอส บี อาร์ Gold Trust เมื่อวานนิ่งๆนะคะ ไม่ได้เคลื่อนไหวอะไร ราคาทองคำสปอตปิดตลาดเมื่อคืน หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสอง ดอลลาร์ เพิ่มขึ้นมา ยี่สิบสี่ ดอลลาร์นะคะ แล้วก็ถือว่าขึ้นไปสูงสุดประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ ส่วนราคาทองแท่งขายออกของสมาคมเมื่อวาน สามหมื่นสองร้อยห้าสิบ บาท ไม่เปลี่ยนแปลงจากวันก่อนค่ะ สำหรับคืนนี้สหรัฐจะเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจหลายตัวทีเดียว จะมีจำนวนผู้ขอรับการว่างงานตัวเลขตรงนี้อาจจะออกมาดีลดลง หนึ่งหมื่นสี่พัน ราย เหลือ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ราย การน้อยก่อสร้างบ้านแล้วก็การเริ่มสร้างบ้านเดือนพฤษภาคมตลาดประเมินว่าตัวเลขอาจจะออกมาไม่ดีเหลือ หนึ่งจุดเจ็ดแปด ล้านยูนิต แล้วก็ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านยูนิต ก็ที่สำคัญน่าจะเป็นจำนวนผู้ขอรับการว่างงานค่ะ แนวโน้มราคาทองคำมองว่าอาจจะเคลื่อนไหวลักษณะ เริ่มกรอบแคบแล้วนะคะ ความผันผวนเริ่มลดลงและหลังจากที่เราทราบผลการประชุมเฟด แนวต้านตอนนี้ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์นะคะ ขึ้นไปทดสอบอาจจะมีแรงเทขายออกมาบ้าง ทองคำมีแนวรับ หนึ่งพันแปดร้อยสิบ ดอลลาร์ แล้วก็แนวรับ หนึ่งพันแปดร้อย ดอลลาร์ค่ะ ทองแท่งให้แนวรับ สามหมื่นห้าสิบ บาท สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท แนวต้าน สามหมื่นสี่ร้อย บาท สามหมื่นห้าร้อย บาทค่ะ กลยุทธ์การลงทุนนะคะ ถ้าเกิดท่านไหนที่ซื้อไว้ ถ้าลงทุนระยะสั้นจริงๆนะคะ อาจจะขายทำกำไรที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ ถึง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ไปก่อนก็ได้นะคะ คือท่านที่ลงทุนตอนที่แบบเข้าไปซื้อประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสิบ ดอลลาร์นะคะ ในช่วงวันสองวันที่ผ่านมา จะซื้อรอบใหม่ก็อาจจะดูตรงจุดแนวรับเดิม หนึ่งพันแปดร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสิบ ดอลลาร์ค่ะ ส่วนเงินบาทเมื่อวานกลับทิศทางเริ่มมาแข็งค่าขึ้น ยี่สิบ สตางค์ แล้วก็อยู่ที่ สามสิบสี่จุดแปดหนึ่ง นะคะ หลังจากที่ทะลุ สามสิบห้า บาทขึ้นไปแล้วขึ้นไปสูงสุด สามสิบห้าจุดหนึ่ง เงินบาทแนวโน้มน่าจะแข็งค่าต่อในวันนี้ นะคะ ประเมินเพราะว่าเงินดอลลาร์อ่อนค่าลง หลังจากที่ เฟดก็มีการปรับลดประมาณการ จี ดี พี ปีนี้ลดลง เงินบาทจะให้แนวรับที่ประมาณ สามสิบสี่จุดเจ็ด นะคะ แล้วก็แนวต้าน สามสิบห้า บาท ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ